สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะค่ำนี้ เราจะทำเมนูอะไรกันนะคะมาดูกัน มาแกงยั่วยั่วนะ เอฟ ซี เลยทุกคน
มีภาษาติ
เออดีมันก็สะแล้วบนตก
จึงมาใช้หลอก
เน้น
ปลาหมึกด้วยสิ
ก็มึกกันนี่เด้ ชื่ออีลอกแน่ซื้อ อันนั้นแน่
อ๋อ
พอดีประฝนเฮอแล้วโอ้คือเยอะพอดีเลยแกงหน่อไม้ใส่นางลอกนะทุกคน
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราค่อยหิ้วมาเชื่อนะค่อยหิ้วมาเชื่อเต็มนะ พยายามมันไม่ออกคนละหิ้วเอา ใส่ฟักทองด้วย
เลยมั่ง
เนาะอยู่เลย โอ้ ยกคกเลยทุกคน มาจากละเก่งแซ่บช้ำเจ้าเก่งอยู่ปะ มีได้เออแล้วยังซื้อปลาทูหอมมานะพ่อเนาะ ยังซื้ออันปลาทูหอมมาไว้ ใส่แกงหน่อไม้อร่อยอร่อย
มาใช่ไหม
เอาปลาฝนนะเฮ้อ
เออ
เอาอัน ปลาฝนพอเอาหน่อไม้มาเฮ้อแล้วละแกง
กินแห้งมันรู้อัน เพราะปลาหมึกเช้านี่นะ
เออ พอดีได้อัน ที่ลอกเสนอเราก็มันก็เลยมาเฮ้อแหละ จักแล้วก็จังว่าว่าละเอ็ดเชียบเชียบชูฝีมือแล้ว
ชุดเยอะ มีมีชุดอะไรเป็นมีชุดเป็นผู้เก่ง
เอาละแกงเองก็แล้วแต่ได้เอ้ย มันคืออีหลอกผม สายตัวอีหลอกนะ สายแล้วเนาะ
เด็กนี่บ่นะ
ฮะมันได้ไปได้นู่นอยู่เด้
อยู่นี่ไหนหมดแล้วอยู่นั่นน่ะ
บอก หมดแล้วติ นี่
แล้วไปเข่งเลย
นางลอกของเรา นางลอกกับหน่อไม้ก็จะเท่ากันแล้วนะ ใส่เห็ดหูหนูด้วย ใส่ผักซึ่งไง ใส่ผักสะแงะลงไปนะคะแล้วก็ เดี๋ยวจะใส่ปลาหมึกด้วยสักนิดนึงพอดีนัวๆ พ่อบอกว่าใส่ปลาหมึกลงไปน้อยจะได้นัวๆแต่ถ้าเรามีอ่ะปลาทูหอมนี่อร่อยนะทุกคน ปลาทูหอมมันจะนัวนัวนัวเลยทีเดียว
ทำอะไรจ๊ะ
แกงหน่อไม้จ้า หิวข้าวโอ้โหยังไม่เสร็จแล้วลูกเอ้ย
อยากดู
อืมดูก็ดูเลยไหม
อยากทำอ่ะ
หืม อยากทำ
ลูกปลาหมึก
อืมเป็นหมึกเดี๋ยวเราค่อยทำ
นี่ผักอะไรคะ
ผักไอ้นั่นน่ะ คุณลอก
คุณละ
คุณลอก <laughs> นางลอก ถ้าจะพูดว่าอ่าอะไรนะ
ตัวอี
เออ
สระอี
ออ่างสระอีเดี๋ยวเขาจะว่าเราพูดไม่เพราะ
ว้าวน่ากินจัง
อืมนั่นแหละนี่ เดี๋ยวให้ฟักทองอันนั้นก่อนแล้วเราก็ใส่
มันจะเหมือนยอดบวบไหมอ่ะ
เออไม่เหมือนแต่มัน
มันกรอบ
มันจะนิ่มนิ่ม นิ่มแล้วก็เออมันจะเป็น
อืมเหมือนยอดฟักทองอ่ะอร่อยเลย
เขาเรียกว่า อืม
มันเหมือนไหมหรือไม่เหมือน
ไม่เหมือน
อืมเสียดายจัง
เนี่ยใส่ปลาหมึกไปด้วย
หนูชอบมากปลาหมึกอันนี้
อะไรเซ็ตโต๊ะนะ
ฮะ
เอาน้ำไหม เจ็บนะ
เปะก็เปะล่ะก็ใช้อันตัวอื่นเด้
ไม่มี
ไม่ได้บ่ <laughs> เออคำมันแห้งเติบได้ฝนเนาะมันนี้เนาะ
ก็เลยเป็ด
พระเจตูมีแต่เพื่อเก็บพระเจตูเฮา
เออเซ็ตโต๊ะ
หากระฝนทำ
โอ้ยยังไม่เก็บเลย
ฝนทำ
ไม่มีใครอยู่บ้านนะทุกคนผ้าเช็ดตัวเปียกเลยว่าสั่นพ่อบอกว่า
ไปเดินครั้งเดียวสั่นไปทั้งบ้าน
เออน่ะล่ะยางแห้งก็รอจะทื่นไป โอนเอ้ย
เดินปกติ
เนี่ยได้ชี่แล้ว โอ้ ปลาร้านี่มันไม่นัวเท่าไหร่นะนี่ ต้องแกงหน่อไม้ต้องปลาร้านัวๆนะทุกคน มันจะได้อร่อย สำหรับคนภาคอีสานชอบของนัวๆ แต่ทางภาค อื่นเขาเขาไม่กินนัวเหมือนกับเรานะทุกคน เดี๋ยวใส่น้ำรอกลงไป ใส่หมดเลยมันกระเทิน มันกระเทินกระเทินนะทุกคน ใส่ให้หมดเลย ใส่คุณลอกลงไป โอเค แล้วก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วย ลืมซื้อปลาแดกนัวมาไว้ อันนี้มันไม่ค่อยนัวเท่าไหร่ นัวเนี่ย อ่า ใช้ได้ทั้งเรากินเราแกงหน่อไม้ทั้งเอาไปใส่ กุ้งนะทุกคน อู้สีสันน่าทานเลย นี่แกงแบบบานๆเด้อ ก็แงะลงไป อู้สีสันน่าเจ๊ะมากเลย เสร็จแล้วจ้า ให้หมูอ้วนนะ เอาไปให้แม่อาชิด้วยนะคะ นี่เราก็แบ่งกันกินเขามีหน่อไม้เรามี นางลอกนะ ช่วงนี้หน่อไม้ อีกหน่อยก็ได้กินหน่อไม้ อ่า แหนงหน่อไม้ไร่นะคะ นี่เพราะว่าบ้านเราก็ไม่ได้อยู่ไกลกัน
เอาข้าวข้าวเย็นเลย อืมข้าวอะไรสิ ได้นะนึ่งนะ
เอามากินด้วยกัน
ไหนปลาหมึก
เชื่อน้อยหนึ่งรู้ว่าบ่มีคนเชื่อก็ดีขึ้นเชื่อหลายบ่พอแล้ววะเชื่อหลายแท้
อืม
เราบุญมาเจ็บนะ
มันมีได้เนาะ
ค่อยชอบกินหน่อไม้แบบเป็นแผ่นแบบนี้
อืม
ว้าว นี่เราผักอีดอก
อืมกินเบื้องบน มันก็แซ่บเลย มันนุ่ม
ก็คล้ายยอดบวบเลย
ๆคล้ายๆโนขา
คล้ายๆยอดอันนั้นอะ
นี่คือข้าว
คล้ายเลือดขา
แต่มันไม่ แต่มันไม่มีกลิ่น
อืม
อร่อย มันคิดว่ามันจะมีกลิ่นอะไรไหมไม่ไม่กล้า
มันไม่มีกลิ่นคิ้วไม่มีอะไร
อืมเหมือนจะมาอึอะ
<laughs>
ใช่ไหมคะ
มี เอฟ ซี ถามมาว่า
ฮะ
อะไรนะยอดยอดนางลอกกับ อะไรนะ ยอดเจียวอะไรจะอร่อยกว่ากันก็แล้วแต่คนชอบ อืมก็แล้วแต่คนชอบ
อืม
จริงเราก็เสียว่าเจ็บกว่า
บะช้อย
นั่นบะ
พอแล้ว
อืมแม่ควัดอันเอานางลอกออกมาให้เหรอ
เดี๋ยวเนี่ย พอยังติดใจแล้วนางลอกอร่อยอร่อย
แต่ตอนนี้เหรอ
หืมเฮ้ยต้นบะมึงเหรอ
เออ อืม
อืมแซ่บแซ่บ
เขาเรียกกินน้ำอ่ะ
อ้วนกินอะไรก็แซ่บไปหมด
ดีแล้ว
ดีแล้วกินง่ายเลี้ยงง่ายจะได้โตไวๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
โทษหนู โทษไม่กลุ่ม